อืม สุดยอด โอเค แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง อืม สุดยอดอ่ะ สุดยอดมากพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเทใส่โคกอีกทีหนึ่ง เทใส่โคก อืมเพิ่มสีสันเข้าไป แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเลย โอเคครับ แล้วก็มาถึงวัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจุดจัดฟัดบ่มนะครับเดี๋ยว ถอยไปไกลๆก่อน อืม นี่เนาะประมาณนี้เนาะ มามาครับพี่น้องเอ๋ย สวัสดีสามสิบเจ็ดท่านนะครับ มามามาพี่น้องเอ๋ย โอ้ยดู ตำเห็ดนะครับ ตำเห็ดเข็มทอง โอ้ยสายก็เนาะอีลงตุงนัง โอ้ย โอ้แม่เจ้า สุดยอดสุดยอด ตำเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดหูหนูขาวนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยดีพี่น้องเอ๋ย เนาะ สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับกดไลค์แล้วได้ไหม เดี๋ยว ตักไอเห็ดเข็มทองขึ้นมาก่อน คือประมาณนี้เว้ย ปรับแต่งหน้ามันจักหน่อยมามามาพี่น้องเอ๋ย อืมปรับแต่งหน้ามันจักหน่อย อืมเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายทำหน้าปก ถ่ายถ่ายทีไรยังไม่เคยใส่สักทีนะ อืม อืม แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีสี่สิบสี่ท่านนะครับ วันนี้มาไม่ทันมาทันครับผมมาทันมาทัน แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ที่ทำอาหารใช่ครับอ๋อเหรอใครอ่ะใครทำอาหารหน่อย เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่ง อืมอืม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับมามามาพี่น้อง เดี๋ยวมีขนมจีนด้วย ขนมจีนด้วยพี่น้องเลย ร้อนมากเลยครับวันนี้สุดยอด ตอนนี้มืดละเมื่อกี้โอ้โหแดดจ้าเลย นี่ ขนมจีนสองจับ <coughs> โอ้ยเหงื่อแตกเลยครับ มามาครับพี่น้อง ปุ้ยแซ่บหลายพี่น้องมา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  น้องนิชาใช่ไหมสวัสดีครับ แนะนำคนในวงบัสอ๋อเหรอ